เอ่ย
อ่า เป็น
World Durian Champion 2019 มาเลเซีย Edition นะครับ
ครับผม
นี่นะ เป็นการการันตีว่านี่คือสายพันธุ์แท้ ที่มาจากฝั่งนู้นเลย
เป็นการเข้าไปร่วมประกวด
อ๋อ
สายพันธุ์มูซันคิงเมื่อปี 2019เป็นพันธุ์หนามดำครับ
พันธุ์นี้ ไม่พอจำหน่าย ปีนี้
ปีนี้ไม่พอครับเนื่องจากความต้องการในประเทศเยอะมาก
ครับ
เยอะเยอะเยอะจริงๆ
ครับ
ทำมาก็คัดจนแบบว่าไม่ทันโต
โตไม่ทันกันเลยทีเดียว
ใช่
ต้นเดือนไม่มีใช่ไหมครับ คือโอเคละเดี๋ยวผมจะได้พูดได้ว่าถ้าใครสนใจจะทานปีนี้นะปีหน้านะ
ครับ
ให้จองไว้เลย จองคิวไว้ก่อนเลยตั้งแต่ปีนี้
ครับ
อ๋อ
เพราะบางทีมันไม่สามารถระบุได้ว่าปีต่อปีเรามีเท่าไหร่
ปริมาณ ครับ
อืมเหมือนไข่ไก่เลย อืมอันนี้คือต้องเอาที่มันมีขาวๆแบบนี้แล้วใช่ไหมคะเดีย อ๋อไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ประมาณสัก10 วันตัวนั้น20 วัน
ครับ
ก็เดี๋ยวจะต้องเด็ด
เด็ดก็คือ
เปลือกทิ้ง
เด็ดใบเลี้ยงออกแบบนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เด็ดตุ้มมันออกแบบนี้
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็เสียบในถุง
ใช่ครับ
อ๋อ เสียบในถุงนี้เลย
ใช่ครับผม
นะครับ
พอเสียบในถุงแล้วก็ถ้าติดแล้วเราค่อยถอนออกมา
ค่อยถอนเป็นถอนไปเลี้ยงในถุงเดี่ยวต่างหาก
ปลูก ปลูกเป็นต้นๆใช่ครับผม
ใช่ไหมครับอ๋อ แล้วตอนนี้ อย่างในลักษณะ
ครับพี่
นี่อย่างนี้ก็จะเด็ดออก
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วตอนนี้ก็ จริงๆในช่วงนี้ก็ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนจนรอเขาโตขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ไปเสียบใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อโอเคติ๊กถ่ายยาวไปเลย ยาวโอ้โหสวยมากหันไปทางนู้นเลย ดึงมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้สวยฝั่งนี้มันจะดูเป็นไข่ไก่จริงๆด้วยใครพูดเมื่อกี้ เนี่ย ปีละเกือบแสน ก็ไม่พอนะ
แสนจริงๆทำประมาณแสนกว่าๆเผื่อตายเผื่อเสีย
ครับ
ก็จะอยู่ที่แสน
อ๋อโอเคนี่ตั้งแต่กระบวนการผลิต ไปดูต้น โอเคครับทีนี้เดี๋ยวจะมาดูสายพันธุ์บ้าง
ครับ
ดูต้นพันธุ์บ้างมีต้นกล้าพันธุ์ทุเรียนจำหน่ายด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมถามนิดนึงเสิร์ฟผมไม่รู้อันนี้คืออะไรเอ่ย
อ่า เป็น
World Durian Champion 2019 มาเลเซีย Edition นะครับ
ครับผม
นี่นะเป็นการการันตีว่านี่คือสายพันธุ์แท้ ที่มาจากฝั่งนู้นเลย
เป็นการเข้าไปร่วมประกวด
อ๋อ
สายพันธุ์มูซันคิงเมื่อปี 2019
คือสวนศักดิ์ศรีเข้าไปร่วมประกวด
ใช่ครับในงานที่มาเลเซียจัดที่กัวลาลัมเปอร์
อ๋อ
งาน World Durian นะครับแชมเปี้ยนชิพ
อ๋อ จำหน่ายต้นพันธุ์ทุเรียนมูซังคิงโอฉีพันธุ์แท้
ครับ
100%
ถ้ามากกว่านี้ก็ไม่รู้จะต้องไปหาที่ไหนแล้ว
ไม่รู้จะ <laughs> คือที่นี่พันธุ์แท้แน่นอนนะครับเบอร์สนใจติดต่อเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับเดี๋ยวไปดูดีกว่านะครับว่าที่นี่มีสายพันธุ์อะไรบ้างที่จำหน่ายหลักๆมี2สายพันธุ์ที่ดังๆแน่นอน
ใช่ครับ นะครับ ใช่ครับ
หนึ่งก็คือแนะนำหน่อยครับเดินพาชมเลยครับ
เป็น เป็นพันธุ์หนามดำครับ
พันธุ์นี้ ไม่พอจำหน่ายปีนี้
ปีนี้ไม่พอครับเนื่องจากความต้องการในประเทศเยอะมาก
ครับ
เยอะเยอะเยอะจริงๆ
ครับ
ทำมาก็คัดจนแบบว่าไม่ทันโต
โตไม่ทันกันเลยทีเดียว
ใช่ใช่ครับผม
นะครับ ผมบ้านผมระยองจันทร์ปีนี้ต้นกล้าหนามดำ
ครับ
หาไม่ได้เลยทุกแปลง
ครับ
อันนี้คือเรื่องจริงมาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันหาไม่ได้จริงๆ
ครับครับผม ครับผม
เหตุผลเพราะเขาเห็นราคาในฤดูการผลิตนี้
ด้วยส่วนหนึ่งเลยครับใช่ครับผม
ส่วนหนึ่ง ทำให้ตลาดตื่น
ใช่ครับ
แล้วก็ต้นกล้าหาไม่ได้ผมเดินในแปลงกล้าทุเรียนบ้านผมนะ
ครับ
ผมไม่เห็นต้นโอฉีขนาดนี้เลยหนามดำขนาดนี้ไม่มีแล้วครับขายหมดแล้ว
ครับ <laughs> หมดแล้ว
มาที่นี่ยังเห็นต้นขนาดนี้อยู่นะครับ
ใช่ครับ
ลักษณะพิเศษของใบจะต่างกันนะครับใบเขาจะออกกลมหน่อยเนาะ
ฐานกลมใช่ครับผม
ฐานใบจะกลมนะครับหัวใบจะกลมใบเขาจะป้อมๆน่ารัก
ฐานใบกลม ครับผม
นะครับแล้วก็โครงสร้างใบก็จะหนาในเอกลักษณ์ของเป็นทุเรียนพื้นเมืองใบจะหนากว่า
มูซันคิงใช่ครับ
มูซังคิงหน่อยเพราะฉะนั้นตัวนี้จะแข็งแรง
อ่าครับผมแต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือเรื่องกิ่ง
แข็งแรงมากนะ ครับผม ครับ
ของหนามดำจะเปราะ
อ๋อกิ่งของหนามดำจะเปราะกว่าตัวมูซังคิง
ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับตัวนี้เล่าเรื่อง แชมป์5สายพันธุ์หน่อยแชมป์5ปีซ้อนหน่อยยอดของโอฉีของสวนศักดิ์ศรีนะ
ครับครับผม
อันนี้หนึ่งเดียวเลยในบ้านเราที่การันตีว่ายอดตรงนี้
ครับ
ต้นตำรับมาจากไหนครับ
มาจาก ประเทศมาเลเซีย
ประเทศมาเลเซียเลย
มาจากรัฐปีนัง
รัฐปีนังครับ
ครับผมก็คือด้วยประวัติจริงๆเนี่ยของตัวเนี้ย
ครับ
ก็คือเขาไปประกวดในงานประกวดทุเรียนบ้านของปีนัง
ครับ
แล้วก็มีการชนะเลิศ 5 ปีซ้อน
5 ปีซ้อน
จนเขาขอว่าไม่ต้องส่งแล้วให้พันธุ์อื่นมีโอกาสบ้าง
ได้ประกวดชนะบ้าง
ใช่ใช่ครับผม
คือเขาต้องขอว่าอย่าส่งโอฉีอีกอย่าส่งน้ำดำอีก
ใช่ครับใช่
เพราะถ้าไม่ฉะนั้นสายพันธุ์อื่นจะไม่ได้เกิดเลย
ใช่ครับประมาณนั้น
เพราะ5 ปีแล้วนะ
5 ปี
ก็เลย
ก็หลังจากนั้นก็ทางมาเลเซียก็เกิดการเขาเรียกว่า นิยมมากขึ้น
สายพันธุ์นี้ครับ
ใช่ครับก็มีการปลูกมากขึ้นแต่ว่าจะไปเน้นตรงที่ปีนัง รัฐปีนังจะเยอะ
อ๋อ ครับ
เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของเขา
ครับ
เหมือนต้นพันธุ์ที่เอามาก็จะเป็น ต้นพันธุ์มาจากต้นแม่ที่นู่นด้วย
อืม
ครับผมส่วนหนึ่งแต่จริงๆอ่ะมันระยะเวลาที่เขาประกวดและชนะตอนนู้นอ่ะมันก็นานแล้ว
ครับ ครับครับเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว
โดยที่ผมมีต้นแม่ของผมเนี่ยอายุประมาณ18ปีแล้วใช่ครับเป็นต้นแรกๆที่เอาเข้า
18 ปีแล้วครับ มาในบ้านเราครับ
ประเทศไทยเลยดีกว่า ครับผมแต่ว่าไม่ได้ปลูกไว้เยอะ
คือเป็นต้นแรกๆก็ต้องบอกได้เลยว่าอาจจะเป็นต้นแรกๆที่นำตัวนี้กลับมาปลูกในบ้านเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอย่างต้นใหญ่แล้วล่ะ10หลายสิบปีแล้วโทษที18ปีแล้ว
ใช่ครับ
นะครับอ๋อนี่สายพันธุ์นี้นะนี่คือมีจำหน่ายสายพันธุ์แท้
ครับแท้ครับ
แท้กว่า 100% ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้ว
ไม่ได้แล้วครับ
ไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> แล้วตัวพระเอกของเราที่บอกว่าตลาดก็ไม่เป็นสองรองนี้สักเท่าไหร่ฝั่งนู้นไหมครับ
ครับผม เนี่ยครับ
อ๋อโอเคอันนี้ต้นใหญ่หน่อย
เป็นตรงนี้ ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูต้นเล็กๆไซส์แต่ผมชอบมากเลยนะนี่แอบกระซิบนะ
ไซส์ ไซส์เล็กตอนนี้ยังไม่ได้ปลูก
ผมแอบกระซิบ อ๋อผมแอบกระซิบนะผมมาเห็น นี่เอาเถอะเอาตรงนี้ก็ได้อ่ะเนี่ยดูใบสิ นี่ แน่ใจนะครับว่า
มูซันคิงครับ
มูซังคิง
ครับผม
ใบใหญ่กว่าหมอนนะพี่ชำนาญ <laughs> ใบใหญ่กว่าหมอนจริงๆนะในลักษณะกล้าพันธุ์ที่นี่
ได้กลิ่นไหมครับ
ครับ ได้กลิ่น <laughs> กลิ่นคิง <laughs> มีคนถามว่าได้กลิ่นไหมได้กลิ่นคิงแล้วนะครับ
<laughs>
เอกลักษณ์ลักษณะเฉพาะของสายพันธุ์ของต้นของใบมันชัดนะมันต่างกันนะ
ต่างกันครับ
ใบค่อนข้างจะยาวกว่า
อย่างมูซันคิงเนี่ยเอาเป็นไอ้อย่างนี้นะครับเบื้องต้นของมูซันคิงเนี่ย
ครับ ครับ
คือใบเขาดูเป็นเรียบนะครับ
ครับ
แต่เขาไม่เรียบจริงถ้าเราดูด้านข้าง
ครับ
จะเป็นคลื่น
จะเป็นคลื่นให้อ๋อ
ยังไงก็เป็นคลื่นทุกใบครับ
ครับ ที่ขอบใบนะ
ครับแล้วก็ลักษณะสีใบจะไม่เงา
ครับ จะไม่แววเงา
จะเป็นด้านใช่ครับ
ครับผม
ตัวแว็กเหมือนจะน้อย
แวกจะน้อยกว่า
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแมลงก็จะชอบเขากว่าตัวนี้นิดนึง นะครับอันนี้ต้องทำความเข้าใจกับสายพันธุ์แบบนี้ด้วยนะเราจะได้บริหารจัดการถูกต้องในการที่เอาไปปลูก
อืมอืมอืม ถูกครับ ถูกครับ
ถ้าถามเรื่องราค
ราคาของ
าจำหน่ายของต้นพันธุ์
ต้นพันธุ์ใช่ไหมครับต้นพันธุ์ก็คือราคาหนามดำเนี่ยอยู่ที่100
ครับ
บาท
ฮะ
ต้นละ100ครับ
ต้นละ100 บาท
ใช่ครับผม
อันนี้
ยังไม่รวมค่าขนส่ง
ยังไม่รวมค่าขนส่ง
ใช่ครับ
เดี๋ยวราคาค่อนข้างตกใจไซส์นี้นะ
ครับผม
หรือไซส์ไหนเอ่ย 100 คือส่งเนี่ยต้องส่งไซส์นี้มันส่งไซส์นี้ไม่ได้
ไซส์นี้อะครับ ครับผม ไซส์นี้อีกราคาหนึ่งแต่ถ้าหนามดำอ่ะไม่พอได้แต่ไซส์นี้
อ๋อ
มีไซส์เดียว
เดี๋ยว หนามดำไซส์นี้100 บาท
ครับผม
นะครับ ยังไม่รวมค่าขนส่ง
ครับใช่ครับ
พอขายไหมทุกวันนี้
ไม่พอครับ
ไม่พอเห็นว่าปีนี้ทำ ทำหลาย โหทำหลายหมื่นต้นมาก
ครับผม
ก็ไม่พอ
ไม่พอครับ
ไม่พอนะหนามดำนะเพราะฉะนั้น FC ผมนะใครที่
ที่เป็น FC อาจารย์กริชต้น200
<laughs> FC อาจารย์คือ200ไม่ใช่ FC ผมนะถ้าใครที่ต้องการสายพันธุ์แท้ของโอชีนะ
ครับ
สามารถโทรมาสอบถามได้ สั่งจองเนิ่นๆก่อน
ดีกว่าครับ
ดีกว่านะครับอย่าแบบปุ๊บปับปุ๊บปับ
ใช่ครับ
จะเอาเลย100 ต้น500ต้น1,000ต้น
ใช่ครับ ครับถ้า walk in มาถึงสวนไม่ได้ของแน่นอน
ถ้า walk in เข้ามาที่สวนไม่ได้ของ
ครับผม
แนะนำว่าโทรมาสั่งจองก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเอาละ ถ้า มูซังคิงไซส์นี้ราคาเดียวกันไหมครับ
ครับผม ราคา ราคาเดียวกันครับ
100 เหมือนกัน
คือมูซังคิงอาจจะมีอยู่3 rate
ครับ
ก็คือไซส์ประมาณ50-60เซน100 บาท
อ๋อ 100 บาท
ครับผมไซส์ประมาณ80เซน120
ครับ
ส่วนไซส์เมตรส่วนไซส์เมตรอย่างเงี้ยก็จะอยู่ที่150บาท
นี่ นี่ไซส์เมตร อ๋อยังไม่รวมค่าขนส่งเหมือนกัน
ครับผม ยังไม่รวมค่าขนส่งครับ
ส่งตาค่าขนส่งคิดจริงตามระยะทาง
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยเมื่อกี้รถอ่ะอันนี้รถส่งต้นแน่เลย
ตาม rate การขนส่ง ส่งไปที่ไปรษณีย์
ไปรษณีย์ <laughs> สวยครับและผมชอบขอเดินดูตรงนู้นอีกนิดนึงได้ไหมครับ
<laughs> ได้ครับ
ต้นใหญ่ต้นสวยที่สำคัญคือใบใหญ่มากผมชอบเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าผมชอบกับ ใบมันโตอะครับ
ครับ
ผมไม่ค่อยได้เจอกล้านี่เนี่ยดูสินี่นะ นี่ใบมูนะ นี่ใบมูนะ
ครับผม
ครับ
คือการเลี้ยงใบเนี่ยที่สำคัญคือผมใช้หลักคำว่าอินทรีย์เป็นหลักอยู่แล้ว
อ๋อใช้อินทรีย์นำ
ดึงศักยภาพของต้นไม้ออกมาให้มากที่สุด
อืม
แล้วค่อยเสริมอย่างอื่นเข้าไป
โอ้โห คือเมื่อกี้ผมอะได้แอบไปดูที่กล้าแปลงทำเมล็ดละ
ครับ ครับ
ตั้งแต่ที่เนี่ยคัดจริงจังเลย
ครับ
คัดตั้งแต่เรื่องของเมล็ดที่ต้องดีเท่านั้น
ใช่ครับ
มีโอกาสที่ไม่ดีแค่ดูว่าลอยน้ำเราคัดออกไปแล้วละส่วนหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็ถ้ามันดูไม่ดีเมล็ดมีตำหนิสักนิดหน่อยก็แยกออกเลย
ครับครับผม แยกออกก่อนครับ
คัดแต่เมล็ดสวยๆเพื่อที่จะเอามาทำต้นตอ
ใช่ครับ
นี่เลยนี่เลย
ใช่ครับ
ตอพื้นเมืองเนี่ยคัดอย่างพิถีพิถันเลยผมเข้าไปข้างในเมื่อกี้
ใช่ครับพี่
ชุดนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก่อนจะเอากล้ามาเสียบ
ใช่ครับ
เอายอดมาเสียบที่ต้นกล้า ที่นี่ให้ความสำคัญกับตอต้นตอเนี่ยเยอะมาก
ครับผม
นะครับคัดสวยจริงๆเดี๋ยวจะอินเสิร์ตภาพให้ดูนะครับและที่สำคัญคือการเลี้ยงแบบที่คุณศักดิ์ศรีบอกคือดึงศักยภาพของต้นเข้ามาให้มากที่สุด
ใช่ครับ
โดยการใช้อินทรีย์นำ
อินทรีย์นำครับ
อินทรีย์นำนะครับไม่ต้องบอกก็ได้นะครับว่ายี่ห้ออะไรนะครับ
ครับผม
<laughs> ก็ โอเคครับถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้แต่มีขอร้องอย่างเดียวอย่าเอาแบบปุ๊บแล้วต้องการเลยนะครับ
อ่ะครับครับผม
เพราะปีนี้ทั้งโอชีเองทั้ง
มูซันคิง
มูซังคิงเอง
ครับผม
ปีนี้ต้นพันธุ์ค่อนข้างที่จะเป็นที่ต้องการของตลาดสูงมากจริงๆนะครับ
ครับ ใกล้จะหมดละ
ใกล้จะหมดแล้วนะครับติดต่อมานะเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์สวนศักดิ์ศรีตรงนี้ให้นะครับ
อันนี้ไซส์100ขนาดไหนคะถ้าไซส์100เนี่ย
ไซส์ร้อยเล็กกว่านี้
อ๋อเล็กกว่านี้
ครับ
อันนี้คือ
จะมีอีกชุดหนึ่งที่ยังไม่ได้ปลูก
ไซส์
ไซส์ 80เมตร
1 เมตรไซส์ นี่คือไซส์150 บาทนะครับ 150 บาท
ครับผมประมาณนั้น
โอเคครับเดี๋ยวไปนั่งคุยกันดีกว่าครับขอบคุณมากเลยวันนี้ได้เห็นแล้วสวยมากครับหายากมากด้วยนะตอนนี้เป็นสิ่งเขาเรียกว่า
ได้
rare item
แลครับ แล
rare item
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชนะครับ